ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปลาย FC ที่รักคิดถึงฮอดคิดถึงสุภูสุคน เป็นจังไหนเนาะครับตกมา มือนี้เป็นมือเป็นเว้นมานี่จังไหนครับ รู้สึกว่าวิกฤตไปหนาเพราะครับ น้ำมันนะครับโดยเฉพาะน้ำมันดีเซลซึ่งเป็นต้นทุน ของภาคทุกภาคครับไม่ว่าจะเป็นภาคเกษตรภาคขนส่ง กระทบไปเบิดครับ เรามีบอว่าผู้ใดผู้ที่มี อำนาจนะครับผู้ที่ยารับผู้ยาผู้ใหญ่นี่ เขาจะออกมาเว้าเรื่องน้ำมันบ่อยผู้ใดว่าเว้าจากคนครับ โดยเฉพาะคนรากหญ้าตอนนี้ สิตายแล้วครับ รู้สึกว่าวิกฤตคือผมบ่ วิกฤตบ่ครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็สิบ่เว้า ให้ พี่ให้น้อง FC ฟังว่า โลกมันหมุน เท่าเดิมหมุนเท่าเดิมแต่ว่าความรู้สึกคือมันหมุนไวขึ้นเพราะว่าเขาใช้ชีวิต วิถีตรงนี้มันรวดเร็วนะครับยุคดิจิตอล ว่าไว้แล้วยุคนี้มันเป็นยุค แห่งการโลกโซเชียลนะครับไว้ก็นั่นดีครับ เฮ็ดอีหยังบ่ดีบ่งามอยู่นี่นะแค่บ่ถึง5 นาทีครับ ทั่วโลกรู้จักครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องลองคิดทบทวนเบิ่งว่าชีวิตของคนเฮาต่อจากนี้ไปมันสิเป็นจังไดครับ เฮาสิอยู่กับน้อมอยู่กับวิกฤตแบบนี้บ่ครับ คนที่เขามีครับคนที่เขามีเงินทอง หลายๆคนที่เป็นมหาเศรษฐีเขาหู้แล้ว เขาเตรียมตัวเตรียมใจไว้ทุกอย่างแล้วครับ ปัญหาคือพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะเกษตรกรนะครับว่าเป็นผู้ใช้แรงงานด้วยกันครับรากหญ้าเอาง่ายๆครับว่ารากหญ้านี่แหละครับ รากหญ้านี่แหละกระทบอย่างหนักเลยครับเด้อ อย่าสไปประมาทอย่าสไปคิดว่ามันสิดีขึ้นครับ แห่งมิตรสินักไปหนา เพราะฉะนั้นแล้วใส่สมมุติว่า FC ท่านไหนตอนนี้ครับ กำลังเจอวิกฤตเราอยากเปลี่ยนวิกฤตนั้นให้เป็นโอกาสนะครับ ผมแนะนำในส่วนของผมคือเกี่ยวกับเรื่องเกษตรเพราะว่าผมเฮ็ดสวนนี่มา8 ปี 9 ปีแล้วมันเริ่มเห็นผลครับ ถ้าผู้ใดคิดว่าสิไปเฮ็ด เกษตรตอนเกษียณนั่น เศร้าคิดเลยครับ ถ้าเฮ็ดตอนเกษียณมีอย่างเดียวคือครับ ไปแจวัดแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเขาต้องเฮ็ดอยากเฮ็ดเกษตรต้องเฮ็ดก่อนเกษียณครับ เพราะว่าการเกษตรมันต้องใช้เวลา5 ปี 10 ปีจะเห็นผลครับผลหมากรากไม้ตอนนี้ในสวนมีของอยู่ของกินหลายอย่างแล้วครับ มีสระน้ำฝนบ่ตกมาเฮากับบ่ เดือดร้อนเลื่อนใจ ฝนตกมาแห้งลำบากจ้อยครับที่สวนบ่มักฝนเลยเพราะว่าเขามีน้ำบ่ต้องรอบ่ต้องงอเทวดา สามารถที่จะใช้น้ำในกิจการของสวนได้ ก็ลองเบิ่งครับก็บ่ได้คิดบอกให้ว่าพี่น้องป้องปาย FC กลับมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแต่ผม มองว่าการทำเกษตรนะครับ สำหรับคนที่มีพื้นฐานทางเกษตรนะครับพ่อแม่ปู่ย่าตายายมีไร่มีนามีสวน ผมแนะนำให้กลับมา เริ่มต้นใหม่ set zero ใหม่นะครับจากวิกฤตน้ำมันวิกฤตโควิดนะครับ โดยเฉพาะโควิดเป็นตัวเร่งให้เฮาตัดสินใจได้ไวขึ้น เป็นหยังกว่าติเพราะว่าโควิดมันก็ยังอยู่นำเฮาอีกต่อไปครับ เราต่อจากนี้ไปก็บ่ได้ใจว่าจากโควิดแล้วสิมีโรคหยังอีก เพราะว่ามนุษย์เฮาหลายขึ้น หลายขึ้นแต่ว่ามนุษย์เฮาเห็นแก่ตัวหลายขึ้น มนุษย์มองแต่ภาพอย่างอื่นไปบ่มองในตัวเองครับมองหมายถึงว่ามองสุขภาพ เฮาหาเงินหาทองหาหยังเพื่อซื้อน้ำมันไปทำงานซื้อน้ำมันไปทำงานหาเงินไปทำงาน ซื้อน้ำมันเติมรถขี่รถไปทำงาน หาเงิน นั่นเองครับพี่น้องลองเบิ่งหาเบิ่งในข้อมูลใน YouTube ด้วยครับใน YouTube ในอินเทอร์เน็ตมีข้อมูลหลายๆคนที่เขาจะไปแล้วประสบความสำเร็จบ่เมื่อยบ่ล้าแต่ว่าอาจสิเมื่อยล้าทางด้านร่างกายแต่ความสุขทางใจมีเยอะครับ นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับเนาะครับสวัสดีครับ นกเอี้ยงมาลักกินหมกไหม